นิทานเซน นิทานเสริมปัญญา เรื่องเงาของต้นสน ณ ชายป่าเชิงเขามีหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ต้นสนสูงใหญ่เรียงรายเหมือนเสาหลักของโลกใบนี้ ลมฤดูใบไม้ผลิพัดเอื่อยๆผ่านยอดสนส่งเสียงกระซิบเหมือนเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีวันจางหาย ในหมู่บ้านนี้มีอารามเซนเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาต้นสนใหญ่ พระเฒ่าซูเกนเจ้าอาวาสผู้อาวุโสของอาราม เป็นผู้ที่ผู้คนทั้งหมู่บ้านต่างเคารพ ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยปัญญา เช้าวันหนึ่งขณะที่ซูเกนกำลังกวาดใบสนหน้าวัดท่ามกลางหมอกบางในยามเช้า ชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าเรียวก็เดินทางมาถึง เรียวเป็นชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความใฝ่รู้และความทะเยอทะยาน ใจเขาเร่าร้อนดั่งเปลวไฟจากการแสวงหาคำตอบในชีวิต เขาคุกเข่าลงเบื้องหน้าพระเฒ่า ท่านอาจารย์ เขากล่าวด้วยเสียงมั่นคง ข้ามาที่นี่เพื่อแสวงหาธรรมะ ข้าอยากบรรลุธรรมอย่างรวดเร็ว ข้าอยากรู้แจ้งในสิ่งที่มองไม่เห็น ข้าพร้อมทำทุกสิ่งที่ท่านสั่ง พระเฒ่าหยุดกวาดพื้น มองชายหนุ่มด้วยแววตานิ่งสงบแต่เปี่ยมเมตตา เจ้าช่างมีใจอันแน่วแน่ ซูเกนกล่าวเรียบเรียบ ก่อนจะชี้นิ้วไปยังเงายาวของต้นสนใหญ่ ที่ทอดยาวไปตามพื้นดินใต้แสงแดดยามสาย เจ้ามองเห็นเงานั้นหรือไม่ เรียวมองตาม ปลายเงาของต้นสนทอดยาวไปไกลเหนือพื้นหญ้าเขียวขจี เห็นขอรับเห็นชัดเจน งั้นจงไปจับมันมาให้ข้า เรียวขมวดคิ้ว แต่เพราะใจที่ร้อนรนจึงรีบลุกขึ้น และวิ่งตรงไปยังเงานั้นทันที เขาพยายามใช้มือคว้าเงากวาดมือไปบนพื้นอย่างไม่ยอมแพ้ แต่ไม่ว่าเขาจะขยับมือไปทางไหน เงาก็เลื่อนหนีเขาไปอย่างไร้ตัวตน เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำ ข้าจับมันไม่ได้เลย เรียวหันกลับมาหาพระเฒ่า ท่านอาจารย์ เงามันไม่มีตัวตนจะจับมันได้อย่างไร ซูเกนหัวเราะเบาๆ พร้อมเดินเข้ามาใกล้แล้วกล่าวว่า เจ้าลองวิ่งไปหาเงามันกลับหนีไปไกล แต่เจ้าลองเดินเข้าหาต้นสนสิ เงาก็จะอยู่กับเจ้าตลอดเวลา เรียวนิ่งไป ก่อนจะหันไปมองต้นสนใหญ่ตรงหน้า ธรรมะก็เหมือนกันพระเฒ่ากล่าวเสียงนุ่ม เมื่อใดที่เจ้าวิ่งตามธรรมะเหมือนวิ่งตามเงา เจ้าจะไม่มีวันจับต้องมันได้เลย เพราะเจ้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เมื่อใดที่เจ้าหยุดนิ่งตั้งใจฟังลมหายใจของโลก ตั้งใจดูต้นสนเบื้องหน้า เงาก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางกับเจ้าเองโดยไม่ต้องวิ่งไล่ เรียวหลุบตาลงอย่างสงบแล้วค่อยๆเดินไปนั่งใต้ต้นสน ลมหายใจของเขาเริ่มเนิบช้า เสียงของใบสนที่เสียดสีกันเหนือศีรษะ เปรียบเสมือนเสียงของธรรมชาติที่เขาไม่เคยฟังอย่างแท้จริงมาก่อน ข้าเข้าใจแล้ว เรียวกล่าวเบาๆกับตนเอง ขณะหลับตาและปล่อยให้ความสงบโอดหัวใจที่เคยเร่าร้อนของเขา ตั้งแต่วันนั้นมาเรียวไม่เคยถามหาธรรมะจากภายนอกอีกเลย แต่กลับตั้งใจฟังเสียงของต้นสน และเสียงเงียบงันภายในใจตัวเองแทน ข้อคิดจากนิทาน เรื่องเล่านี้บอกเราว่า หลายครั้งธรรมะและความสงบไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องวิ่งตาม หรือไขว่คว้า มันไม่ใช่เงาที่อยู่ห่างออกไปแต่คือต้นสนที่มั่นคงซึ่งอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา เมื่อเราหยุดวิ่ง หยุดแสวงหาแล้วตั้งใจรับฟังโลกภายในตัวเราเอง เราอาจค้นพบว่าสิ่งที่เราตามหานั้นอยู่ที่นี่มาตลอด